หาเราไม่เจอ
ใครเป็นนะ
หนึ่งคนเหรอหรือยังไง
หนึ่งคน
ใช่
ใช่ มีแค่หกตัวเอง
อ๋อ
ใครจะเป็นคนร้าย
หลังเรือ
ใครจะเป็นคนร้ายคะ
ไม่พูดดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตกใจ
เฮ้ยฉันนี่เก่งจริงๆรูดบัตรทีเดียวผ่านเนี่ย
นี่ใครมาม่วงใคร
เดี๋ยวไปปิด เดี๋ยวไปปิด
เฮ้ยอีม่วงอีม่วง แกยังไง
เนี่ย ไม่อยู่กันหรอก
ไม่ใครทำอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอศพ
อุ้ยอ๋อตกใจหมด
ตกใจหมด อีอีขาวตาย
ใช่สีขาวตาย เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนพี่กำลังวิ่งขึ้นมา พี่เห็นสีชมพูกับสีเหลืองเข้าไปในห้องแอดมินถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ทำเวทำเวรว่าสั้นทำ quest ค่ะ
ใช่ใช่
อืม ซึ่ง
ตายตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน
ซึ่งพี่พี่กำลังเดินไปกำลังเดินไปปรับอากาศใช่ไหมมันมันเปียกมันเกี่ยวกับอากาศใช่ปะหรือว่า Wi-Fi
หนาวใช่ไหม
ดาวน์โหลดอะ
อ่าอ่า
ไวไฟเถอะ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยว
ไม่รู้
ห้องแอดมินห้องแอดมินไม่ใช่ห้องรูดการ์ดเหรอ
ก็นั้นก็ใช่ไงก็ห้องรูดการ์ดไงมันจะมี
พี่เจออยู่ห้องรูดการ์ดเหรอ
ไอ้ที่ตอนตอนฆาตกรมันกด sabotage อะมันจะมีสองจุดให้ไปแก้ถูกปะพี่กำลังวิ่งขึ้นไปแล้วเห็นสีขาวนอนตายอยู่ข้างบน
ใช่ อืม
แล้วสีม่วงกับสีแดงอยู่ตรงไหนคะ
จิมเงียบ
เอออะเอออะที่มีพูดมาเลยนี้อยู่ไหนสารภาพบาปมา
<laughs>
แอมเบดกายเราให้โอกาสคุณพูดนะคะ
ตัวแดงเหมือนเห็นตัวแดงวิ่งเล่นอยู่นะตอนแรก
กูอยู่ กูอยู่ห้องอันนี้ห้องไฟฟ้า กูกูเห็นศพอยู่แต่กูไม่ประกาศ
ๆอ้าว
อ้าว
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 โมะโมะเหรอ
โป๊ะเห็นศพแต่ไม่กดคืออะไรคะ
แต่แต่
อ้าว
ก็กูไม่รู้ไงว่าก็กูไม่รู้ไงใครค่ะแต่
เอา
แอบยิ้มปะเนี่ย
เห็นแต่แต่เห็นคนนึงมันวาร์ปอ่ะ
แล้วทำไมแล้วทำไมคุณไม่กดล่ะคะฮะ
ไม่มีเบาะแสไง
เอาอีนี่
มึงจะเอายังไง
ก็กูไม่มีเบาะแสว่าใครฆ่ากูก็
ใครคือสีขาว
น้องกูน้องกู
อันนี้
ยังไง
กูไม่
ใช่เหรอจิมิ
กูไม่เป็นฆาตกรไม่ได้เป็นฆาตกรเบลอ
ยังไง
ให้โอกาสพูดใหม่
มึงลองโหวตกูเลยก็ได้
ได้เวลาโหวตแล้ว
มึงลองโหวตกูเลยก็ได้
โคตรแรง
เฮ้ยเขาเขาท้าทายวะ อ่ะงั้นข้ามก่อนก็ได้อ่ะข้ามก่อนก็ได้อ่ะยังมีคนตอแหลอยู่
มึงโหวต
คิด
ยังมีคนตอแหลในกลุ่มเรานะคะ
ตอนแรก
เฮ้ย เนี่ยอีสองอีอีสีชมพูกับสีเหลืองหรือเปล่าใครเป็นคนทำ
ไม่
เขาเขาเขาว่าสีชมพู
ไม่ใช่ไม่ได้
เอาสีแดงเป็นกบฏ
ข้อเสียงเป็น
อ่ะอีนี่
จะเอายังไง
เมื่อกี้โหวตใครวะ
ยังไง
จะแล้วไหม
อีสีชมพูด้วยหล่อนจะเอายังไง พวกหล่อนสองตัวมีพิรุษนะ
ไม่
หนาวจริง
แน่ น่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
มีพิรุษมีพิรุษยังไงยังไง
เออ จะแล้วไหม
อะไรอะไร
ยังไงยังไงอีจินตลาเธอ
อีจิ
หล่อนจะเอายังไงสองตัวหล่อนอะใครใครมีพิรุษบอกมา
ไม่รู้ไม่มี
พยูนไม่ได้ฆ่า
หล่อนจะเลี้ยงฆาตกรไว้เหรอ เฮ้ยอีสีม่วงอยู่ไหน
อยู่อยู่ห้องไฟฟ้าอยู่ห้องไฟฟ้า
สวัสดีครับ
นาน
ใครโกรธ
อยู่ห้องสายไฟ
กดเก่งจ้ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ โอ้
ทำไมสีทำไมสีเขียวไม่โกรธ
ทำไมจิมมี่ไม่กดอ่ะทำไมจิมมี่ไม่นี่ล่ะ
ทำไมสีเขียวไม่โกรธ
อยู่ห้องอันนี้ทำไมไม่ไม่แก้อะ
เออสีเขียว
จิมมี่อีจิมมี่
มีพิรุธ
สีเขียวอะไรคะฉันก็กดให้แล้วไงตะเกีย
เมื่อกี้ทำไมยืนนิ่งยืนนิ่งทำไม
อะไรคะ ฉันเอาเมาส์จิ้มค่ะฉันเล่นในคอมเนาะ
เร็วไปหน่อยไม่ได้หรอ
เฮ้ยฆาตกรเขาไม่ลงมือฆ่าเลยวะ ยังไงยังไง quest เสร็จแล้วนะ
ไม่ได้แก้นะได้หรอแก้ Wi-Fi ตรงนี้ได้หรอ
แก้ไฟไฟอะไรคะ
ตรงเนี้ย quest Wi-Fi ตรงเนี้ย
เสร็จแล้วฉันเสร็จหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยสีเขียวน่ากลัว
อุ๊ย
ใครเจอใครตาย
กู
อ่ะฉันว่าจินเป็นจินตลาด
สี สีชมพู
อะไร
เฮ้ยไม่ใช่
สีชมพู
ไม่
ห้องห้องบน
ที่ที่เป็น
จิมมี่เป็นหรือเปล่านะเพราะว่าฉันอยู่กับส
ก็ลองดูก็ลองดู
อาก็ลองดูใครกันนะ
โอ้สีชมพู
อ่ะสีชมพูเหรอ
กูเกี่ยวอะไร
อะไรฉันเดินฉันเดิน
พี่ก็ไปอยู่กับหนูไม่ใช่เหรอพี่ก็อยู่กับหนู
ใช่ฉันอยู่กับสีชมพูอะตะเกีย
ไม่รู้ ไม่รู้โหวตไปแล้ว
เมื่อกี้อยู่ห้องข้างบนอะไอห้องที่เป็นห้องข้างบนสุดอะไอที่เป็นพื้นเขียวสีเขียวๆอะ
ตรงไหนวะ
ทำไมห้อง
ห้องอะไรวะ skip นะไม่รู้อะ เนี่ยแต่
อ่ะ
กูโหวต
มันสงสารผมอะ
อ่ะ skip skip
เอากูโหวตทีนี้
อ่ะแล้วแต่หมดเลยหมดเลยไม่ไม่เป็นไร
เอาเขาบัฟกันเองเหรอใครคือฆาตกรนะใครมันเนียนนะใครมีพิรุธ
ต่างคน หล่อนมีพิรุธ
ฆาตกรตอแหลแห่งชาติ
เนี่ยสีเหลืองหรือเปล่าใคร quest เสร็จแล้วบอกมานะ
อืม แล้ว
ยังยังยังไม่ถึง quest
ใครใครเสร็จแล้ว
แอมตายยัง
ยังไม่แล้วจ้ะ
ตายแล้ว
อ่ะเดินตามกันไปให้หมด
เลยไม่ได้เหรอ
เอ้ยสีเหลืองอยู่เฉยๆทำไมอ่ะเอ้
เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองทำอะไรอ่ะสีเหลือง
ยสีเหลือง
สีเหลืองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ และสีม่วงอ่ะวิ่งหนีไปไหนแล้ว
ไปทำ quest
มาแล้วกินน้ำมา
เฮ้ยซันซุยซันซุย
ใช่เปล่า
เธอกำลังจะวางแผนฆ่าพวกเราหรือเปล่าน่ะ
มีพี่รู้
เฮ้ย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 
ทำไง เฮ้ยตกใจ
หายไปไหนกันหมดอยู่ไหนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยใครตายอีกเอ้ยฉันว่าฉันรู้ใครเป็นฉันว่าใครเป็น
ฉันว่าฉันฉันฉันว่าสีเหลือง
อีแบมมึงกดหลายรอบแล้วนะวันเนี้ย
ใช่
กูไม่เห็นศพมึงไม่เห็นกูศพวะ
ว่าสี
เนี่ยเนี่ย
พอ
เหลือง
พอกูไม่
เนี่ยมึงกดหลายรอบแล้วชอบกดตอนทำกูทำ
กู
quest ด้วย
อืม กูบอกไปเลยสีเหลือง
อ่ะยังเฟซยังไม่เสร็จนะ
กูบอกไปเลยเอ้ยแต่กูอยากโหวตสีชมพูอ่ะกูไม่รู้กูโหวตหมดเลย
จินชาหราคะ
อืม
มึงน่าสงสัยหมดเลยอ่ะแล้วอีแบมเป็นคนกดอะ
เฮ้ยตอนไหนไม่เป็น
มึงเจออยู่ตรงไหน
กูเจออยู่ตรงตรงไหนวะไอ้ตรงหน้าห้องพยาบาลมั้งใช่ไหมวะ เกือบเกือบ
มึงเป็นคนฆ่าแล้วมึงฆ่ามึงฆ่าพี่นนท์ไว้ตรงไหน
กูข้ามไปทุกตรง
เอา ทำไมรู้เนี่ย
โหวตดี
โหวตด
ฉันหัวิสีเหลือง
กูไม่รู้กูจะโหวตใครอ่ะ
อันน่ะโหวตตัวเองดิ สีชมพูหรือเปล่า
จิมิ อีจิมิ
ฮ่าฮ่า
อาจีมี สีเหลืองชัวร์
ฮ่าฮ่า ตอนแรกเก่ง
เห็นไหม กูบอกแล้วไม่มีใครเชื่อกู
พี่นนท์พี่นนท์กำลังเดินมาอะอะอะเชือด
เนี่ยฉันฉันกำลังวิ่งหนีอะแล้วคือแบบอยู่ดีๆโอ้โหอ่ะมันจะมาฆ่าฉันแล้ว ฉันก็ตุยจอย